สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตั้มลั่นถ้ามีหลักฐานเขาเปิดไปแล้ว แม้ว่าตัวจะอยู่ต่างประเทศแต่ก็ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นต่างๆในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะสำหรับทนายตั้มสิทธาที่ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกห้า ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเพจสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน โดยระบุว่าผมอยู่กับมหากาพย์มวยล้มต้มคนดูมาไม่รู้กี่เรื่องแล้วกับบุคคลนี้จนขึ้นโรงขึ้นศาลจนผมชนะคดีเพราะถูกอีกฝ่ายดิสเครดิตผมพูดได้คำเดียวว่าถ้าเขามีหลักฐานเขาเปิดไปแล้วครับ ผมเข้าใจประชาชนทุกคนที่ตื่นเต้นและรู้สึกมีความหวังที่ใครสักคนยื่นมือเข้ามาช่วยแต่พวกคุณต้องเข้าใจว่าคดีความต่างๆศาลเขาตัดสินด้วยหลักฐานไม่ใช่กระแสและคนมากมายที่กระโจนเข้ามาในคดีเพราะต้องการพื้นที่ที่สื่อถ้าคุณไม่ตื่นรู้คุณก็กลายเป็นเครื่องมือให้เขาใช้ผมยินดีที่จะเข้ามาช่วยแต่แรกแต่ในเมื่อครอบครัวเขาปฏิเสธและเทผมทิ้งไว้กลางทางผมจึงทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้ครับนอกจากการสนับสนุนการตรวจสอบคัดค้านเพื่อให้ข้อมูลมันเป็นจริงที่สุดก็คือหน้าที่ของประชาชนและทนายที่ดีเช่นกันการเฮตามกันไปง่ายที่สุดไม่ต้องเสี่ยงให้คนมาด่าไม่ต้องกังวลทัวร์มาลงแต่ผมมีจุดยืนของผม Critical Thinking และความจริงสำคัญที่สุดครับนอกจากนี้ทนายตั้มยังคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่าคุณชอบที่ผมพูดคุณก็อวยผมผมคิดไม่เหมือนคุณคุณก็ด่าผมเป็นแบบนี้มาตลอดหลายปีแต่คนปากตรงกับใจผมยอมที่จะพูดความจริงแล้วให้พวกคุณโกรธดีกว่าโกหกและให้คุณชอบถ้าเบื่อกับการพูดจาดึงสติของผมก็พักเข้าเพจผมไปก่อนไว้คดีหน้าเจอกันครับและลูกเพจผมตัวจริงต้องฉลาดและทันเกมครับเราผ่านร้อนผ่านหนาวกันมานานเข้าใจกันดีใช่ไหมครับงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยว่าเอาจริงๆได้ข้อคิดดีๆจากทนายเยอะนะคนมีอิทธิพลในเมืองไทยมันเยอะเหลือเกินทางคุกคามผู้หญิงแต่เบื้องหน้าสวยงามช่วยเหลือคนเชื่อไหมว่าเจอกับตัวเองทั้งที่ตัวคนเดียวมาใช้ชีวิตในกทมขนาดมีหลักฐานยังไม่สู้เพราะรู้สึกว่าเรามันแค่คนตัวเล็กๆโคตรอยากกลับบ้านนอกสงสารแม่ชื่นชมและขอบคุณค่ะคุณเป็นบุคคลตัวอย่างที่น่าชื่นชมค่ะถูกต้องที่สุดค่ะจุกรูฮ่าฮ่าฮ่าหลักฐานเด็ดทิพย์ชื่นชมความชัดเจนและมีจุดยืนของทนายตั้มค่ะทนายตั้มจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรอีกต้องติดตามค่ะขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอท คอม ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ